สำบายดี สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะทุกคน สาวหล้าน้อยก็พา เอฟ ซี อ่าทุกคนเนาะมาหาทางสาวแน็กเพิ่นทุกคนเลย ซึ่งอ่าสาวหล้าน้อยนี่บ่บ่ได้มาหาเพิ่นนี่ประมาณอ่าสองสามเดือนนะสิประมาณนี้ทุกคนเลย เพราะว่าอ่าตั้งแต่สาวหล้าน้อยมาเปิดใจเพิ่นเป็นครั้งแรกพุ่นแหละเนาะทุกคน แล้วก็อ่ามามอบโทรศัพท์ให้เพิ่นตั้งแต่พุ่นมาเนาะสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาอ่าถ่ายคลิปเพิ่นอีกเลยทุกคนเลย สาวหล้าน้อยก็บ่ฮู้เนาะว่าตอนนี้อ่ะเพิ่นมีคนโอ้คนลมแล้วหรือยังหรือว่าเพิ่นปิดใจไปแล้วเนาะทุกคนก็มีเอฟ
อืม ใจ
ซี ถามหาเพิ่นหรือว่าคิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็ได้คนทุกคนเลยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็เลยมีโอกาสเนาะก็เลยอ่าแวะมาเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นทุกคนเลย
อยู่
ก่อนอื่นก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจและเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย โดยก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ
คิดว่า
เฮาสิเข้าไปหาทางสาวแน็กเขาเลยทุกคนเลย สบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี อ่าผู้ใดอันนี้นะ
ป้า เนาะ <laughs>
บ่ ฮะ
บ่ได้เห็นกันโดนแล้วล่ะฮอดแล้วบ่สองเดือนบ่
เป็นเดือน หลักอยู่หลักเดือนแหละ จักเท่าใดเนาะ
ก็น่าสิประมาณนั้น
แม่นเป็นแนวใดทุกมื้อนี้
ตั้งแต่
อืม ก็อยู่ไปแบบนี้แหละ
ยังเฮ็ดงานคือเก่าอยู่บ่
แม่น เฮ็ดงานคือเก่า
อืม ยังขยันอยู่คือเก่าเนาะคุมื้อนี้
อืมอือๆ โดยอ่าปีใหม่นี้รู้แล้วบ่สิไปเที่ยวทางใดไปดิ้นทางใด
อ๋อ บ่มีโปรแกรมปีใหม่ อยู่แต่ในเรือน เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่
เออ
เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังอยู่ในเรือนคุมื้อนี้
เดี๋ยวนี้บ่ ก็ปลูกผักปลูกมีแล้วก็ไปเผาถ่านอยู่นา
โดย
อืมดาผู้จบผู้งามเผาถ่านอยู่นา
เจ้าก็เผาถ่านเป็นบ่
เป็น
เออทุกคนเลย
<laughs>
<laughs> โดยคือปีใหม่นี้อ่ะพักเวียกจักมื้อ
ปีใหม่บ่ พักวันที่สามสิบเอ็ดหาวันที่สอง ที่สาม
อืมอือๆๆโดยก็บ่ได้ไปดิ้นทางใด
อืมถือว่าพักหลายมื้อ
แม่น
อยู่ช่วยเวียกช่วยงาน
มี มีแบบคิดไว้บ่แบบอยากไปหั้นนะ
ก็
แม่น
ก็บ่ดอก บ่มีเงินเนาะ
บ่
ไปลิ้นก็ใช้ ต้องได้ใช้เงินหลาย
อืม
คุมื้อนี้ค่าใช้จ่ายมันหลาย
คือที่ตัดสินใจบ่ไปญ้อนว่าบ่มีเงิน
โดย
แม่น ก็มีอยู่ แต่ก็เราก็ส่วนหลายก็อยากซื้อแนวกินมากินสู่ครอบครัวดีกว่านะ ถ้าเราไปเราก็ได้กินแต่คนเดียว
โดย
เอาก็คือง่ายง่ายก็คือมีอยู่แต่ว่ามันบ่พอ
โดย
แม่น
เพียงที่จะไปเที่ยวเนาะ
แม่น
อ่ะ
อา
ถ้าไปเราถ้าเราไป
สู้ไป
ๆ
เที่ยวเราก็ต้องได้ใช้เงินหลาย
โดยแม่นๆ
ถ้าสมมุติเราอยู่ในครอบครัวก็บ่ได้ สะ ถามว่าใช้เงินหลายบ่ ใช้หลาย แต่ว่าครอบครัวเราก็ได้กินนำหั้นนะ
โดยโดยโอ้
โอ้โอ้ เป็นความคิดที่ดีเนาะทุกคน
<laughs>
แล้วก็ยิ่งใหญ่พร้อมว่าซั้นซะ
โดยโดย แม่นอะ เข้าเรื่องเลยเนาะ
อืม
โดย
เป็นจั่งใดเรื่องหัวใจทุกมื้อนี้
โอ้ ก็ยังว่างอยู่
อืมยัง
คือว่าเปิดใจมาแต่โดนเนาะ เป็นใดคือว่ายังว่างอยู่
โดย
เปิดใจมาแต่โดนก็คือแบบว่าให้สัมภาษณ์มาก็โดนเติบเนาะ ก็บางคน
โดย
โดย
เขาก็ บางทีเขาทักมาหาเรา เขาก็อาจสิบ่ถูกใจหรือว่าแบบเวลาเราเว้าไปเนาะ คนเราก็สิถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้หั้นนะ
โดย อืม อือ ๆ โดย แล้วทุกมื้อนี้เนาะ มีคนให้คิดฮอดคิดถึงอยู่บ่ เด็กเด็กน้อยน้อย
โอ้ ก็มีอยู่คนที่ว่าให้คิดฮอดคิดถึงเล็กเล็กน้อยน้อย
โดย เออ
แต่ถามว่าใจว่างบ่ ก็ยังว่างอยู่คือเก่า
<laughs> โดยโดย
เพราะว่าทางเพิ่นนั้นยังบ่ได้ชัดเจนมาบ่
แม่น แต่ว่าทางเพิ่นนั้นยังบ่ได้ชัดเจนมาแบบว่า
โดย อืม
แบบอิหยังว่าชัดเจนคือคนอื่นหั้นนะ ถ้าสมมุติว่าเขา
แบบ
โดย
พร้อมที่ชัดเจนกับเรา เราก็พร้อมชัดเจนกับเขาแบบนี้
อืมคือว่าเช่นว่าออกสื่อเนาะ
เออ เออ ๆๆ
ออกสื่อออกนาม หรือว่าออกมายืนยันตัวตนเนาะ
แม่น
อาถือว่าชัดเจนว่าซั้นซะ
โดยเออ
ก็ยังโอ้ลมคุยกันไปก่อนแบบนี้นะ
โดย
ง่ายง่ายก็อยู่ในระหว่างการศึกษาดูใจกันเนาะ ทั้งสองฝ่าย
แม่น
โดย โดย ทุกมื้อนี้ก็พอ อ่า มีแต่ว่าคนโอ้คนลมเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ
แม่น
ยัง อ่า ยังบ่มีผู้ใดมาจับจองหัวใจ
แม่น <chuckles>
<laughs> เออ
จับจองอย่างเดียวบ่ได้เดะเนาะ ต้องให้ อ่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นมานำเด้อ
<laughs>
อา แห่ขันหมาก
โดยโดย
เอ้อก็
มาเลย
ก็แม่น ก็แต่เรา
<chuckles>
อืม
ก็ต้องคุยกันไปก่อนหั้นนะ
โดย
ก็ถามว่าคุยกันไปก็บ่แม่นว่า
โดย
เอ้อ มื้อสองมื้อ บางคนก็เดือนสองเดือน แบบว่าเราสิตัดสินใจหั้นนะ
โดย โดย
เราก็ต้องเบิ่งกันไปก่อน
อืม
อย่างต่ำเนาะ
บางที
อือ ๆ ๆ
คนเราเบิ่งกันก็ห้าหกเดือนพู้นแหละเนาะ
โดยแม่น
โดย
แม่น เพื่อสิรู้นิสัยใจคอกันเนาะ
แม่น
อืมโดยๆ
แบบว่ามื้อสองสามมื้อเราก็แบบว่าต่างฝ่ายก็ต่างบ่แน่ใจเนาะ บางมื้อบางคนเขาก็อาจสิมาเว้าดีนำเราแค่บางชั่วครั้งชั่วคราวหั้น
โดย อืมอือ
แม่น
ๆ โดย แล้วปีใหม่นี้ได้ของขวัญแล้วบ่
ยัง <chuckles>
เออ เออ ๆยังแม่นบ่
คิดแหน่บ่ในใจอยากมีอยากได้ของขวัญหยัง
แม่น
ก็คิดอยู่แต่ก็คือสิบ่มีคนให้ดอก <chuckles>
คิดอยากได้หยังเดะเนาะ
ก็
อา
ก็บ่รู้ก็แล้วแต่แต่คนสิให้หั้นนะ เราก็
อื
แล้วแต่แต่เพิ่นเนาะ
ม
แบบว่า
อ่า
โดยๆ
อย่างเช่น
ไผแบบว่า
คือแล้วแต่เพิ่นจะมาเซอร์ไพรส์ปีใหม่เนาะ คือหยังก็ได้แต่ถ้าหากว่าให้ทางสาวแน็กนี่
แม่น
อ่า
<laughs>
เราเอ่ยเออ
ออกไปซื้อเองนี่นะ
<chuckles>
อยากได้อิหยังแบบ แบบตัวเองอยากได้หั้นนะ
โอ้ย ของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองบ่ หรือ
โดย
โดย
ว่าอยากซื้อเองก็ อยากซื้อของขวัญให้ตัวเองก็ส่วนหลายถ้ามีเงินเป็นของตัวเองเนาะ ในความคิดของเราอะนะ
โดย
โดย
ก็บ่แม่นเนาะว่า
โดย
เอ้อ ว่าอยากให้ผู้นั้นซื้อให้ผู้นี้ซื้อให้หั้นนะ
โดย
โดย โดย
เราก็อยากได้ทองหั้นนะเก็บไว้
เออ
เพราะว่าอยากมีคือคนอื่นเขา
เออๆโดย
อื
แบบเวลาเห็นหมู่คู่ใส่หั้นนะ
ม
คือว่า เอ้อ ก็บางคนเขาก็ถามอาจสิมีคอมเมนต์มาว่า เอ้อ หาเงินหมดปีหมดชาติหั้นนะ
โดย
โดย
คือว่าบ่เห็นซื้อให้ตัวเองหั้นนะ
โดย
อืม
ก็แม่นอยู่ก็ว่าอยากซื้ออยู่ แต่เราก็มีภาระทางครอบครัวหลายอย่างเนาะ
อืม อือ ๆ
หนึ่งมาเราก็อยู่กับพ่อกับแม่ ได้เงินมาก็บ่หลาย
โดย
แล้วก็หนึ่งมาก็ สร้างบ้านแหน่
โดย โดย อ่า คือทุกมื้อนี้ก็หาเงินสร้างบ้านให้ตัวเอง
หาเงินคนเดียวแต่ว่าเงินนี่ออกหลายทางเนาะ
แม่น แม่น
อ่า แบ่งไปส่วนนั้นก็แบ่งมาส่วนนี้
<chuckles> โดยโดย
ถ้าจะเอาถ้าว่าซื้อทองนี่ซื้อได้มันก็ซื้อได้เนาะ
แม่นถามว่าซื้อได้บ่ก็ซื้อได้
แต่ว่า อืม
แต่ก็บ่หลายคือคนอื่น
โดยแม่น
โดย
ยกตัวอย่างคนอื่นเขาเจ้าไปหาเงิน
เออ
หาเงินเข้าตัวเองเนาะ เจ้าซื้อได้คนอื่น
แม่น
แต่สำหรับทางสแน็คนี่ก็
โดย
อ่า มีเงินบ่ก็มีอยู่ แต่มันออกหลายทาง
แม่น
อ่า จะให้แบบพ่อแม่แหน่ อ่า สร้างเรือนแหน่
<chuckles>
แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกินภายในครอบครัวแหน่เนาะ
แม่น
โดย
อืม
แต่เราหาเงินมาเนาะ เราซื้ออยู่ซื้อกินก็ มันก็คือคุมื้อนี้
โดย
ก็รู้อยู่เนาะ เงินมันก็เฟ้อหั้นนะ
อืมอือๆ
โดย แม่น
ๆ ๆ
ซื้ออยู่ซื้อกิน
ถูกต้อง
โดย
อิหยังก็เป็นเนื้อหมูบ่ เป็นกุ้ง เป็นหมึกอิหยังมันก็หลายหั้นนะ
โดยแม่นๆ
อืม มีแต่ของแพงแพงเนาะ อิหยังก็
แม่น มีแต่ของแพงแพง อย่าว่า
<chuckles>
อืม
แต่กุ้ง อย่าว่าแต่หมึกเลย ปลาทูยังแพง
<chuckles>
เอ๊ะ
แม่นแหละเนาะ เอ
แม่น
อืม
อ ๆ ๆ โดย ทุกคนเลย มีแต่แนวแพง ๆ ทุกมื้อนี้นะ
แม่น
เพราะว่าทาง
อืม
อ่า เจ้าก็เฮ็ดงานก็เงินเดือนก็บ่ค่อนข้าง อ่า สิว่าหลายเนาะ
แม่น
เท่าใดเกาะเงินเดือน
อ๋อ เงินเดือนน่ะบ่ ถ้ารวมทั้ง โอ ที ก็ รวมทั้ง โอ ที วันอาทิตย์อะนะ
โดย
ก็ห้าพันรวมรวมหมด
โดย อ
ห้าพันบาทเนาะ เป็นื
ม
แม่น
เงินไทย
ห้าพัน บาท
อืม
แม่น มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาถามเนาะ เบิ่งคลิปของ อ่า เจ้านี่แหละ
อ๋อ
เพิ่นว่าเงินเดือนสี่พัง อ่า สี่พันเนาะ
เออถ้า
พังแล้วก็พังอีกเพิ่นว่า ย้านบ่แม่น <laughs>
ถ้าบ่มีโอก็ได้เดือนสี่พันนะถ้ามีโอเราก็หยับ
เออ เออ
คันรวมโอประมาณ
ขึ้นไปแหน่หั้นนะ
ๆโดย
อยู่ห้าพันหรือว่าสี่พันปลายเนาะ
แม่น แต่บางคนเขาก็อาจสิเว้าว่า
อ่า
เอ้ย เงินเดือนน้อยแบบนี้คือยังอยู่หั้นนะ โอ้ เราอยู่เราก็ญ้อนมีภาระหลายอย่างเนาะ
อืมอือๆโดย
เพราะว่าเอื้อยน้องเพิ่นก็บ่อยู่แล้วหั้นนะ
อืม
โดย
มีแต่เราคนเดียวอยู่นำพ่อนำแม่
อืมอือๆ
เพราะว่าอาศัยมื้อพักเราก็สามารถได้
โดย โดย
อั่น ช่วยเวียกครอบครัวเพิ่นได้หั้นนะ ช่วยเวียกภายในครอบครัวนะ
โดย
คือแบบนี้แหละมื้อหยุดก็บ่มีโปรแกรมไปเที่ยวดอก
อืมอือ ๆ โดยอยู่เรือน
ไปเผาถ่านบ่
เออ <chuckles> ไปเผาถ่าน <laughs> เอ
เฮ็ดเนาะ สาวโสดเนาะออกเผาถ่านทุกคน
อทุกคน เนาะผู้จบผู้งามเผาถ่านเพิ่นว่า
บ่ย้านดำบ่
โอ้ย
หรือว่าแนวใด
หะ
บ่ย้านดำบ่
<laughs>
โอ้ ก็ย้านก็เฮ็ดได้ได้เนาะ ความจนมันต้องดิ้นรนต่อไป ต้นทุนของชีวิตเรามันต่างกันเนาะ
โดย อืมอือๆ
อืม
สิไปเป็นลูกคุณหนูดูแพงก็บ่ได้เนาะ
แม่นแหละ
ภาพพื้นหลังของเราผัดทุกข์ยากอยู่หั้นนะ
โดย
ไป
อืม
อืม
หรูหราอิหยังก็บ่ได้
โดย
เอาความเป็นจริงดีกว่าเนาะ
แม่น
อา
เออ
เราต้องอยู่ในความเป็นจริงก่อน
เออ ๆ โดย
โดยๆ
อันเทื่อง เรื่องที่หรูหราก็จั่งค่อยมาตามหลัง
<laughs>
ถ้าไว้โอกาสเรามีก่อนเนาะอา
โดยโดย
ยามใดก็ได้คัน
แม่น
อืมไม่น่าแหละเนาะทุกคน
เรามี
เพราะว่า อั่น มี เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคลิปของเจ้าหั้นนะ มีแต่คน
อ๋อ
อ่า ชื่นชม เป็น อ่าผู้
อ๋อ
ลูกผู้หญิงเพิ่นว่า แต่แบบว่าภาระหลายแล้วก็ถือว่ามีความอดทนหาเงินเก่งเพิ่นว่า เออ หลายหลายคนเพิ่นก็อยากโอ้อยากลมนำเจ้า
อ๋อ ก็สามารถโอ้ลมได้
อืมลองทัก
โดยโดย
ก็ก็บ่รู้ว่าสิถูกใจคนหลายคนบ่หั้นนะเนาะ เราก็ยังบ่
โดย
โดย
รู้เราก็สามารถ ลมกันได้เว้ากันไปก่อนหั้นนะ
ทักทายกันมาเบิ่งก่อนเนาะอ่า
อืมอือ
แม่น
ถามไถ่กันเบิ่งก่อนว่ามันจะทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันสิตรงกันหรือบ่ที่คิดไว้
โดย โดย
แม่น ว่าที่
<chuckles>
ที่เราเว้าไว้หั้นนะ
อืม โดย
โดย
ก็สมมุติว่าสัมภาษณ์ไปบางคนก็อาจสิแบบว่าบ่เห็นชีวิตประจำวันเราเนาะ เขาก็อาจสิว่าโอ๊ย
โดย
อืม
แบบว่าคือคลิปที่ออกมาแล้ว โอ๊ย คนลาวหาอิหยังอยากได้แต่เงินหั้นนะ บางคนเขาก็เว้า
โดยโดย
อืม
โอ๊ย ก็บางคนมันก็สำหรับบางคนเนาะ
โดย
โดยโดย
มันก็บ่ได้เป็นหมดซุคนหั้นนะ
โดย
บ่แม่นให้ผู้หนึ่งเป็นแล้วจั่งลามไปเบิดบ่ได้แหล้วเนาะ
แม่น มันก็
อืม
คนเรามันก็ต่างกันเนาะ บ่แม่นว่าเออ
อืม
ว่าเห็นคนนั้นได้นั่นได้นี่แหละ เราก็สิอยากได้คือเขา เรื่องถามว่าเรื่องอยากได้คือหมู่บ่ เราก็อยากได้ แต่
โดย
อืม
ว่าบ่แม่นว่า เออ ว่าสิให้ขอว่า เออ ให้ซื้อนี่ได ถ้าว่าเราลมกันไป เออ เราก็อาจสิขอเนาะ ถ้าว่าเข้ามาแบบว่ามาถามมาแบบว่าโอ้ลมกันไปก่อนก็สิว่าสิให้ขอว่า
โดย <chuckles>
เอ้ย เจ้าต้องซื้อทองให้ข้อยได้เท่านั้นเท่านี้ก็บ่แม่นดอกเนาะ
โดย
อืม
โดย โดย อา
อย่างเช่นอ่าคันว่าคุยกันไปโดนเนาะ
ชี้แจงทุกอย่างเนาะทุกคน
คันว่าถึงขั้นนะ
แม่น
ยกตัวอย่างซื้อทองนี่ก็
มันก็กรณีหนึ่งเนาะอันน่ะ
คิด แม่น หรืออาจจะคิดว่า
โดย
อ่า เป็นแบบ อ่ะ แม่นหยังก็มาหมั้นหมายไว้ก่อนก็ได้เนาะ
แม่น
ถ้าหากว่าอยากซื้อหั้นนะ
โดย
ก็แบบคุยกันไปโดน
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าถ้ามีใจแบบว่า
<chuckles>
เออ คือว่าเห็นเราลำบากบ่ หรือว่าอยากช่วยเหลืออิหยังแบบนี้หั้นนะ
โดย
โดย โดย
เราก็คิดไปอีกกรณีหนึ่งเนาะ ก็คันถือว่าซื้อทงซื้อทองแบบว่า
โดย
เออ ทองก็ คันถามว่ามันก็ มันก็บ่แม่นดอกด้ามสลึงเนาะ หรือว่าอิหยังมันก็ต้องเป็นบาทเป็นอิหยังหั้นนะ
โดย
เราก็บ่คิดฮอดพู้นดอก
โดย
อืม <chuckles>
โดย โดย
เพราะว่าเราก็บ่แม่นว่าคนสิว่า
<chuckles>
เลิศเลอเพอร์เฟกต์ปานนั้นหั้นนะ
โดย
โดย โดยโดย
เราก็ส่ำเราแหละเนาะ
โดย
อืม
อืม
ฐานะเราก็ส่ำนี้หั้นนะ
อือ ๆ ๆ
เราสิอยากไปได้กว่านั้นมันก็เป็นไปบ่ได้
โดย โดย
สิให้เลิศหรูเกินตัวเราก็บ่ได้เนาะ
แม่น ถามว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากได้บ่
อืม
เออ คนเราก็มีความฝันอยู่เนาะ ที่
โดย
โดย
อยากได้แบบว่ามีคนเข้ามาซัปพอร์ตในชีวิตเราบ่ คือคนอื่น
โดย
เออ เห็นคนอื่นเขาโชคดี โอ้ มันก็แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันเนาะ
อืมอือๆโดย
อืม
อือ
เออ ชี้แจงทุกอย่างทุกคนเลย <chuckles>
หวังว่าสาวนัทอาจสิมีบุญวาสนาแบบซั้นเนาะ
อ้าวบ่ แม่น ก็
โดย
<clears throat>
บ่แม่นแบบว่าคือหลายคนเนาะ มันเกิดประเด็น drama มาหั้นนะ บางคนเขาก็
แม่น
โดย
อาจจะเหมารวมทั้งเราพร้อมหั้นนะ
แม่น ถูกต้อง
ๆโดย
บ่ได้รวมแต่สาวโสดเดะ เพิ่นรวมทั้ง
แม่น
อ่า ยูทูบเบอร์เราคือกัน
อื้อฮือ
แม่นก็ แบบว่าให้จำแนกเนาะ บ่แม่นว่าสิมาตัดสินใจแบบว่า
โดย
เออ เขาก็เป็นคือกันหั้นแหละ
โดยโดย
ก็ ก็คือว่าแหล้วเนาะ คนเรามันก็ใช้ความคิดมันก็ต่างกันหั้นนะ
<chuckles>
คิดได้เนาะเราห้ามความคิดเขาเจ้าบ่ได้
โดย
มีแต่ว่าเราเอาความเป็น
แม่น
โดย
จริงเราดีกว่า เราเป็นแบบใด
คือสมมุติว่าถามว่ารับได้บ่อายุเท่านั้นส่ำนี้ แต่เราก็ แต่ว่าคันว่าเว้าเรื่องอายุก็อยากเอาห้าสิบลงมาหั้นนะ
อืมอือ
คันว่าเกินนั้นก็คือเขาแบบว่าคือเขาเว้าให้ยูทูบเบอร์หั้นแหละเนาะว่า
ๆ โดย
อิหยังแบบเวลามาเห็นตัวจริงแล้วรับกันบ่ได้หั้นนะ
โดย
แต่เราก็ เล็งไว้แล้วว่าห้าสิบลงมาแบบนี้หั้น
อืมอือ
อืม
ๆ
ก็รับได้
อย่างเช่น อ่า หกสิบเนาะ
โดย
ก็
อืม
ก่อนสิตัดสินใจหยังก็ให้มาเบิ่งตัวจริงกันก่อน
แม่น
อืมเพราะว่า
โดย
ก็บ่แม่นว่า เอ้ย สิว่าแบบว่า เอ้ย ถูกใจผู้นี้ได้ แบบว่าพร้อมที่จะซัปพอร์ตเขาแหละ
โดย
แบบว่าให้เขาแล้วเอาไปเว้าตามหลังหั้นนะ
อืม
โดย
ถ้าว่าสิ เอ้อ คันว่าสิให้ก็ต้องให้ด้วยความจริงใจเนาะ บ่แม่นว่าให้แล้วว่า
โดย
อืม
สิมาเว้าลับหลังเราว่า เออ เราหั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ
โดย ๆ
ให้มาแบบต้องเต็มใจเนาะอ่า
แม่น ต้องเต็มใจให้ ต้องต้องเต็มใจอยากให้
เต็มใจมาให้ อันนี้ก็อาจจะเต็มใจรับ แต่หากว่ามาให้แบบบ่เต็มใจก็
แม่น
อันนี้ก็คิดน้อยคิดใหญ่เนาะเอาไปก็พอดีหมู่เว้าขวัญเนาะ
แม่นก็ แม่น แล้วก็เสียทั้งคนที่ว่ายูทูบเบอร์เพิ่นมาสัมภาษณ์พร้อม แล้วก็เสียทั้งตัว
โดย
โดย
น้องเองเนาะ ถ้าว่ามันเป็นแบบ
โดยแม่น
โดย
นั้นหั้นนะ
อื
คนอื่นเขาก็สิแหนมเราแบบใดหั้นนะ
ม โดย โดย อา มีเหตุผลทุกอย่างทุกคนเลย
แม่น
ชัดเจนจะแจ้ง
บ่เพราะว่าช่วงนี้มันคือ อั่น ยูทูบเบอร์เพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ
<laughs>
มันเกิดประเด็น drama หลายอย่าง เราก็อยากชี้แจงให้มันชัดเจนหั้นนะ
โดย
บางทีเนาะไปเอาจากช่องอื่นมาก็มารวมทางช่องเราก็มีหั้นนะ
โดย
แม่น
มัน มัน มัน
อืม
แบบว่า
มีแบบนั้น
มันเหมารวมหมดเลยหั้นนะ
โดย
โดย ๆ
บางที อือ บ่ได้เว้าซะว่าเราแบบว่า บ่ได้เว้าซะว่าออกสื่อคนนั้น แต่บางทีออกสื่อหมดประเทศเนาะ
โดย
โดยแม่น
บางคนเขาก็อาจจะบ่พอใจแบบนี้
ๆ อืม อือ ๆ โดย ถูกต้องแล้วทุกคนเลย
อืม
อืม
จั่งใดหนุ่มๆเราปากบ่ออกเลยเนาะ เจอแบบนี้
<laughs>
อาฝากไว้ให้คิดเนาะ
<laughs> โดยอา
ผู้ใดที่คิดใน ในแง่ลบว่าซั้นซะ
แม่น
อา อย่าไปลบหมดเนาะ
แม่น
มันมีลบและมีบวกเด้อทุกมื้อนี้
แม่นก็อยากให้อั่น เวลา คือเขาเว้าหั้นแหละ ก็ถามว่ามีคนมาโอ้มาลมหา ก็บางคนก็มีคนดีเนาะ บางคนก็มีคนเว้าแซวว่า
ๆโดย
โอ้ เวลาเว้ามาแบบมีแต่คือว่าอยากได้แต่เงินแท้หั้นนะ
โดย ๆ
โอ้ ถามว่าเงินก็อยากได้อยู่เนาะ ถ้าให้เราก็คือให้ด้วยความเต็มใจ บ่แม่นว่าสิมาให้หั้นแล้วสิไปเว้าลับหลังหั้นนะ
โดย อืมอือ
เว้าสั้นสั้นซะแบบประจานกันเนาะ
ๆ
แม่น <chuckles>
โดย <laughs>
ต้อง ประจานกันทางโซเชียลแบบนี้น่ะอา
แม่น
โดย โดยอา
ถูกไผไผก็บ่ดีเนาะ
โดย แม่นแล้ว
ถูกถูก แบบว่าถูกเจ้าเจ้าก็บ่ดี ถูกข้อยข้อยก็บ่ดีใจปานใดหั้นนะ ถ้าจะให้ก็ให้ด้วยความเต็มใจ
โดย
เออ
อืมอือ
แบบว่าเราเห็นกันแล้วรับกันได้แบบนี้ บ่แม่นว่าสิปึ๊บปั๊บ
โดย
เออ ถามว่าถ้าให้ก็เอาเนาะ แต่ว่าเวลาให้เราแล้วไปเว้าลับหลังเราก็
โดย
โอ๊ย ก็บ่ค่อยดีใจปานใด
อืมอือ
ถามว่าเรื่องเงินเนาะ
ๆ ๆ
ไผก็อยากได้ แต่ให้ด้วยความเต็มใจ
โด
โดยถูกต้องเนาะทุกคน
ย
เออ
ก็ให้เข้าใจแล้วก็
<chuckles>
อ่า พิจารณาตัวเองเบิ่งก่อนสำหรับผู้ใดคิดที่แง่ลบ
ชัดเจนเนาะทุกคน
อา ทุกคนเลย
<chuckles>
คิดแง่ลบสำหรับคนที่เขาออกอาการให้เห็นเนาะ
แม่น
อา สำหรับคนที่เขาเจ้าบ่ออกอาการอย่าไปคิด
โดย
เพราะว่าในใจของแต่ละคนเจ้าอ่านบ่ได้ดอกว่าเป็นคนแนวใด
โดย
แม่น แต่ว่าสำหรับตัวน้องเองนี่ค่ะ
<chuckles>
บ่มักคนจู้จี้จุกจิกอะนะ เพราะหนึ่งมาเป็นคนที่ว่าเฮ็ดงานเนาะ
อืมอือ ๆ
แม่น
โดย
บางทีก็คือคันมื้อพักแบบนี้โทรมาบ่รับ บางคนก็อาจสิแบบว่าอยากร้ายเรา ก็เราก็บ่มีเวลามาว่างแบบว่ารับโทรศัพท์เนาะ
โดย
ถ้าบัดใดเราว่างเราก็
อือฮึ
เออ ตอบแชตอยู่
โดยโดย
แล้วก็หรือว่าโทรกลับก็ได้หั้นนะ
ก็คือว่าเนาะ
โดย
วัน วันหยุด อ่ะมีผัก
แม่น
มีเวียกงานในเรือน ต้องไปเผาถ่านอยู่นาอีก
แม่น เออ ไปเผาถ่านแล้วก็มื้อใดบ่ไปเผาถ่านเราก็ไปปลูกผักเด้
แม่นบ่ อ่า นั่นแหละอา
เออถ้าบ่เชื่อก็ถ้าโอ้ลมก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งก็ได้
อืมอือ ๆ โด
อืม
เราก็มีปลูกผักก็ถามว่าปลูกผักขายบ่
ยๆ
ก็ ก็บ่ได้ค้าบ่ได้ขายดอก แต่ว่าพอได้ อั่น ซื้อกินในครอบครัวเนาะ
ง่ายง่ายก็คือแบบ
โดย
อย่างเช่นตัวอย่างอยาก อยากผักเราก็บ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
อืมอือๆ
พันหนึ่งสองพันก็เงินเนาะ หนึ่งมาเงินมัน
โอ้ย
โ
หายาก
หนึ่งสองพันขอให้ก็อยาก
ดย
ยังบ่อยากได้นะ
เออพอลดไปได้เราก็ลดไปหั้นนะ
อืม
พออะไรที่ว่าเราเฮ็ดได้เราก็
โดยๆ
เออ
อืมอือๆ
เฮ็ดแบบพอได้ใช้พอได้จ่ายในครอบครัวเรานี่แหละ
โดย
โดย
ก็บ่ได้ซื้อคนอื่น
อย่างอย่างเช่นเวลาไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะ
โดย
เวลาพักเที่ยงก็คือต้องกินข้าวแม่นบ่
แม่น
อ่า บ่แม่นว่าพักเที่ยงมาปุ๊บแล้วสิตอบแชตเลยบ่ได้เนาะ
อืมอือๆ
ต้องกินข้าวแล้วก็
แม่น
<chuckles>
มีเป็นเวลาพักผ่อนเราเองเนาะ
แม่น เวลาเราว่างเราก็จะตอบอยู่ว่า
อืม
เออ ช่วงนี้กินข้าวอยู่เด้อ หรือว่า
อืม
โดย
บางมื้อเราก็สลับเบรกเนาะ บางมื้อเรามันก็อาจจะบ่ตรงหั้นนะ
โดย แม่น
อืมอือๆๆ
เราเป็นเวียกอยู่โรงงาน เราเป็นลูกน้องเพิ่น
แม่น
แล้วแต่เพิ่นจะจัดวางมาให้เนาะ
โดย
ว่าต้องพักเวลาใดหั้นนะ
แม่นถ้า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่จะเข้ามาโอ้มาลม คนที่เฮ็ดงานโรงงานคือกัน เขา เพิ่นอาจจะรู้จักหั้นนะแต่
โดย จะแม่นถูกต้อง
โดย
ว่าคนที่ว่าบ่ คนที่ว่าบ่เป็นลูกน้องคนอื่นเขาก็อาจสิบ่รู้จัก แบบว่าเป็นนายตัวเองหั้นนะ
โดย
แต่ก็
อืม
ๆ
อยากฝากให้ถามลูกน้องตัวเอง <laughs> ว่ารู้สึกแบบใดที่
<laughs>
เนาะ
ว่าลูกน้องเป็นลูกน้องคนอื่นเนาะ
แม่น
โดย ๆอืม
มีลูกน้องนี่ต้องเฮ็ดตามคำสั่งเจ้าของเนาะ
แม่น
อาถ้าเราบ่เฮ็ดตามเพิ่น
อืม
เพิ่นอาจจะไล่เราออกก็ได้
แม่น
อา
โดย
ก็ให้เข้าใจกันในมุมนี้เนาะทุกคน
แม่นๆ
แม่น
อืม โอเค
<laughs>
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมื้อนี้สำหรับนะสาวแน็กออกมาเว้ามื้อนี้ชัดเจนจะแจ้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
โดย
อ่า สำหรับหนุ่มๆคนใดคิดว่าจั่งใดเนาะก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง
อืม
อ่า
โดยแม่น
ว่าคิดจั่งใด แต่เรื่องหัวใจนี่ก็ยังว่างอยู่
โดย
ถ้าหากว่าผู้ใดมักหรือว่าสเปก
แม่น
<laughs>
ตรงแบบนี้แบบสาวแน็กนี่เนาะ ความคิดคำเว้าคำจาหรือว่าหุ่นหน้าหน้าตานี่ก็เข้ามาโอ้ลมได้
โดย
แต่ให้เข้ามาด้วยความจริงใจ และมีรักแท้เนาะ
แม่น
อืม
<chuckles> บ่ได้เห็นก็โดนเนาะ งามขึ้นกว่าเก่า
โดย คิดว่าเพิ่น
มาเจอ
คิดว่าเพิ่นสมหวังขึ้นแล้วเดะ
<chuckles>
อาเห็นแบบ
โดย
เออก็
สดใส
ๆ
ยังบ่ได้
ร่าเริง
เออ
สมหวังคือเก่า
ขึ้นแล้วนะ
ยังบ่ได้สมหวังดอก
<chuckles>
เพราะว่า
อืม
ช่วงนี้มันวัน โอ วันอาทิตย์ตลอดอะนะ เพราะใกล้สิสิ้นปี
โดย
นับตั้งแต่เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองเนี่ยแบบ
อืมอือๆ
โอทีตลอด
โดย
บ่ค่อยมีเวลาหั้นนะ
แม่น เพราะว่าทางเจ้าก็บ่ได้ออกช่องยูทูบเนาะ
แม่น
โดนแล้วล่ะ
ค่อยมีเวลา
ค่ำมาก็ ค่ำมาก็ฮอดเรือนก็ประมาณว่า แบบว่าเลิกงานอยู่พู้นก็ มันก็ดึกแล้วหั้นนะ มาฮอดเรือนก็
อืมอือ ๆ
ประมาณหว่างแปดโมงครึ่งแล้ว
แปดโมง
โด
ตอนเช้า
กลางคืน
ย ๆ
ก็
หรือว่าสองทุ่มเนาะทุกคน
แม่น สองทุ่มครึ่งแล้วก็ ตอนเช้าก็ไปเฮ็ดงานก็หกโมงครึ่งรถก็มารับแล้วหั้นนะ
อื
อืม อือ ๆ
ม
บ่ค่อยมีเวลาดอก
คือเป็นสาวโรงงานตื่นแต่เช้า
ไปเช้ามาดึกเนาะว่าซั้นซะ
แม่น <laughs>
อืมไปเช้ามาดึกทุกคนเลย
<chuckles> โดยเออ
บ่ค่อยเห็นไผดอกแถวบ้านนี่ก็
อือ ๆ ๆโดย
ถามว่าเออ เป็นหยังคือบ่มีแฟนเนาะ บางคนเขา โอ้ ก็แบบนี้แหละบ่ค่อยมีเวลา เฮ็ดแต่งานเนาะ
โดย โดย
ส่วนหลายเราก็ถ้าคนที่จะมามักมารักเราก็ต้องรับทุกอย่างได้
โดย
อืมอือ
แล้วก็รัก
ๆ ๆ
รับทางครอบครัวพร้อม บ่แม่นรักแต่เราหั้นนะ
โดย โดย อืม อือ ๆ
ต้องเนาะชัดเจนทุกคนเลย
แม่น
<chuckles>
อ่า
เออ
อ่ะโอเคเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแบบบ่มีหยังแบบอ่ะปิดบังจักอย่างเลยเนาะ
โดย
โดย
อ่าชัดเจนและจะแจ้งหมดสำหรับอ่าสาวแน็กในมื้อนี้ว่าซั่นซะอ่า
โดย โดย โดย
เดี๋ยวอ่ามื้อนี้เนาะอ่าบาสิดัดสาวน้อยทางสาวแน็กก็สิขอจบคลิปไว้ก่อน
โดย
โดย
อ่ะไว้โอกาสหน้าเผื่อมีเรื่องราวดีๆอ่ามาเซอร์ไพรส์อีกก็มีเนาะทุกคนเราก็จะลุ้นนำกันว่าหนุ่มคนใดจะอ่า
<chuckles>
ว่าซั่น
โดยโดย
อ่า
อา
โดย
อา ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยทางทีมงานก็สิขอลากลับก่อนเด้อมื้อนี้โดยสบายด
โดย โดยสบายดีเด้
สบายดี
ี
อ